ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้วนะครับ มีการขอ payout ไปแล้วนะครับ จากพอร์ตกองทุนนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันว่า ได้รับเงินจริงไหมและรวดเร็วแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการถอนเงินครั้งที่สองนะครับ ในชีวิตของการเทรดกองทุนนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเป็นของ The Fire ซึ่งประมาณ สอง ปีที่แล้วแล้วมั้ง แต่อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับ ล่าสุดและเป็นการเทรดด้วยวิธี Fibo Weather นะครับอ่าทีนี้ไทม์ไลน์นะครับ ผมได้ถอดผมได้ทำการ request payout ไปเนี่ยครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ request ไปวันที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็เขาแจ้งว่าใช้เวลา สอง วันไม่รวมวันที่เรา request วันที่เรา request ก็วันที่ สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกใช้เวลา สอง วันก็จะประมาณวันที่ สิบเจ็ดนะแต่ผมก็เสียวอยู่เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับ แต่ตอนเย็นวันที่ สิบเจ็ด ก็ได้มาจริงๆนะครับ อันนี้นะครับเขาก็ approve มาวันที่ สิบเจ็ด ทีนี้เป็นเรื่องของการรอเวลาในการ transfer มาเข้าบัญชีนะครับ ซึ่งผม Amazing นะครับด้วยการที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วจะช้าเนาะก็กะว่าแบบอีกน่าจะ สามถึงห้า วันอะแต่ท้ายสุดมันมาวันจันทร์เลยนะครับ วันจันทร์ approve มาแล้ววันที่ สิบเจ็ด ปุ๊บ วันจันทร์นะครับ เงินก็เข้าเลยนะครับ เงินก็เข้าเลย อนุมัติวันศุกร์เงินเข้าวันจันทร์ ผมว่าเร็วมากนะครับ ก็อันนี้เป็นอัปเดตนะครับว่าได้จริงนะครับ ได้จริงสำหรับ Alpha Capital นะครับ แล้วเขาก็มีเมลมาแจ้งว่าขอให้เราช่วยแชร์นะครับ ช่วยแชร์ว่าเขาจ่ายจริงนะ เอา certificate นี้ไปแชร์ให้เขานิดนึงนะครับ ก็ ก็เอามาทำคลิปว่าเออมันได้รับจริง ๆ นะครับ ส่วนพอร์ตนี้นะครับ พอตอนที่เราทำเรื่องขอเงินแล้วยังไม่ approve เนี่ย เราก็ยังเทรดไม่ได้นะครับ เทรดไม่ได้จนกว่าเขาจะ approve มาแล้วและ reset reset เงินให้กลับไปเป็นปกติก่อนที่จะถอนนะครับ นั่นแปลว่าตอนก่อนที่ผมจะถอนเนี่ยอ่าเป็นเป็นพอร์ตนี้แล้วกันนะ พอร์ตนี้ทุนหมื่นเหรียญทุนหมื่นเหรียญตรงนี้นะครับ ตอนนั้นที่ถอนไปก็คือมันได้ไปร้อยยี่สิบสองดอลนะครับ เป็นกำไรก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ จะเทรดได้ก็ต่อเมื่อบัญชีมา reset นะครับ กลับมาเป็น หนึ่งหมื่นเท่าเดิมไปเป๊ะใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเศษที่เราไม่ได้ถอนไปนะครับ เราไม่ได้ถอนออกไปหมด แล้วก็จะเริ่มใหม่ อันนี้เราถึงจะเริ่มเทรดใหม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรอบใหม่แล้วนะครับ ทนฟ้าอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปิดนะครับ ผมก็กะว่าไม่ได้จะเอากำไรเยอะครับ เอาแค่ประมาณเดิมแล้วก็ถอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดีกว่านะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูว่า แต่ละวันในการเทรดพอร์ตไอ้กองทุนเนี่ย หรือเทรดด้วย Fibo เนี่ย ผมทำอะไรบ้างนะครับ ผมเทรดพอร์ตกองทุนพร้อมๆกันกับพอร์ตตัวเองอยู่หลายพอร์ตนะครับ แล้วมันทำไมถึงเทรดพร้อมกันได้หลายพอร์ตนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแชร์นะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ